กราบสวัสดีทุกท่านนะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเหมยลี่สลอนะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมคุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะจ๊ะหรือว่าเกมสาวถ้ำ PG นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ PG ของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังนะพกทุนมาเบาๆนะคะวันนี้ 40 บาทนะคะข้าว1ห่อแต่เราไม่กินข้าวเอ้ยอย่าหาทำตามนะเตือนนะอย่าทำตาม <laughs> ไม่กินข้าวลงมาแล้วเอาตังค์มาลงสล็อตกูจะบ้าตายรายวันไปลุยกันเลยนะคะ bet 40 บาทนะไม่เทอร์โบด้วยรอบนี้ตังค์ไม่พอ3 4 3 2 6อ่ะไม่สนไม่แคร์นะคะแต่จัดไป เจอปะ ข้อร้องเถอะ ก็มาดีฮูคูกนะคะวันนี้นะ ไม่กินข้าวกินยากินน้ำกินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> เอามาลงเกมนะคะอย่าทำนะดูไว้เป็นแค่ เพื่อความสนุกสนานพอนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ นึกว่า intro ก่อนดูหนังนะ <laughs> ช่อง 3 นะ อุ้ยยักษ์ม่วงจ้าเมื่อกี้แถวเลขไม่มาเลย เฮ้ย ดอกฟ้าของเรา ยังไง แตกหนึ่งโอ้โห อ่านอ่ะ โคตร อย่าไปอ่านอ่ะ เกินปุยมุ้ยเหลือ60แล้วทุกคน เธอมาหลอกให้รัก แล้วเธอก็ไป เคมาแถวแรก จ้ะ วายมาว่ะตัวเชื่อมมีอยู่10จ๋าได้ไปต่อจ้าบอกเลยยักษ์ส้มด้วยแถมหนึ่ง <gasps> ดอกฟ้าเอาอีกแล้วเล่นแม่อีกแล้วลูกสาวถ้ำไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะดอกนี้475 บาท76 บาทนะ3 บาท 3 บาทดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูอะไร8 7 6 5วันนี้จะจบที่เท่าไหร่นะพกมาแบบ40ก็ยังแบบ หาเงินไปกินลงขวดกันทีเดียวเลยวันนี้ ลงขวดอีกแล้ว <laughs> หาเงินไป ลงต่อนะคะ ลงต่อ banker player ว้ายอะไรเนี่ยใครเป็นสาย banker player บ้างทุกคนเราพูดไม่ได้นะเดี๋ยวเราโดนแบนนะคะพูดได้แค่นี้นะไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่าไม่ได้นะ banker player จริงๆก็อยากมาเล่นให้ดูนะแต่ว่ากลัวช่องโดนไง จริงๆสายแบบเล่นอยู่2เกมก็คือเนี่ยในเนี้ย สล็อตกับ บาร์นี่แหละ มันแล้วแต่คนนะทุกคนเนาะหรือว่ามีในใครเป็นสายไหนบ้างคะทุกคนวันนี้นะที่มาดูนี่ต้องสายสล็อตอยู่แล้วถูกไหมปกติพี่ๆเล่นค่ายไหนกันเอ่ยเล่น PG หรือว่า PP คะ PP ก็สนุกนะ แต่ว่าไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะต้องมาจับเวลามันแบบ มันแจกจริงๆอะ วู้900เพิ่มเบ็ดแตก วัดใจไหม วัดใจไหมล่ะ อุ้ยวัดใจนะคะดอกนี้นะคะ10 ครั้งนะคะโอกาสมีน้อยนิดหมดคือหมดตามนั้นเลย <laughs> หมดคือหมดเดสู หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา แรงมาก อย่าทำแบบนี้ขอร้อง เฮ้ย อะไรวะเหลือ100เฉยเลยอย่างเซ็งว่ะ ไม่สนอะเอาอีกนิดนึงกัน สุดท้ายนะคะ10 ครั้งสุดท้ายก็น่าจะจบสิ้นจริงอะ โอ้ my god แรงมาก ไม่แจกเลยวะ เป็นไงล่ะช็อตวัดใจเจอไปเลย ขาดทุนไปเลยทีนี้ หมด5 ครั้งนี้ก็พอก่อนนะทุกคนนะ เล่นต่อมันเริ่มเกลือแล้วอะถ้าเริ่มรู้สึกเริ่มเกลือนี้ให้เปลี่ยนเกม อย่าฝืน ไม่ไหวอย่าฝืน โอ้แม่เพิ่มเบ็ดปุ๊บนี่ เล่นเลยเอาคืนเลยอะ พอ <laughs> ไม่น่าเลยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้จริงๆนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลานะคะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้กำไรอยู่นะคลิปนี้นะโอเคไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ see you.